โอเคฮะ เราจะมา เล่น Call of Duty นะครับ ไม่ตัดไม่อะไรนะ เพราะว่าอัดใน พี เอส สี่ แล้วก็ลงแม่งเลยนะฮะ ก็วันนี้ได้คีย์บอร์ดกับเมาส์มาใหม่ ฮัลโหลครับ ไม่มีไม่มีใครได้ยินเสียงกูอีกแล้วเหรอ ถามจริง เล่นมาหลายรอบแล้วแม่งไม่ได้ยินไม่มีเสียง ไม่มีใครอ่ะอ๋อนี่ไงอันนี้คือไม่ได้มิว แสดงว่าเขาไม่ได้เปิดไมค์เราเหลือ เหลือสองคน ไม่ใช่ว่าพอเข้าไปปุ๊บเหลือกูคนเดียวนะ
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
รอไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ เอา นี่เออ เซิร์ฟเซิร์ฟไปไม่ไม่ได้เอาจริง มึงยังไม่เริ่มให้กูอีกเหรอ อ้าวกูตาย จัดจัดมันเหลือกี่คนเนี่ย อ๋อสองคนเออโล่งโล่งใจ ก็ยังโอเคนะ ดูครับดูครับจังหวะนี้โอ้ไม่โดน ตกไปตายเฮ้อ
Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
ไนกี้เป็นไงล่ะ ไอรอนแมนรู้จักอ่ะ <laughs> อย่างเท่ครับ โอ้ แล้วทำไมเห็นเป็นสามคนวะหรือว่ามีเข้ามาเพิ่ม
Battle Royale.
ก็ ก็สองคนเนาะเมื่อกี้ ผีเหรอ
Avoid the gas. Get to the safe zone.
หรือยังไงหรืออะไรสักอย่าง กดอันนี้มันแมปได้นะฮะ จะลงนี่เหรอ แน่ใจอ่ะลงเลยละกัน เรามันบู๊อยู่แล้วเรามันสายบู๊นะฮะ มา ฝึกปือฝีมือกันหน่อยไม่ลงกับมึงหรอกไปทางนู้นดีกว่าไม่ไม่เห็นมีคนลงเลยตรงเนี้ย เพื่อนระวังตายมันตุ๊บจ้ว กูนี่แหละเกือบตายกลางร่มไม่ทันนะ ตายห่าเลยนะเนี่ย
Targets are up. Get to work.
ไอ้ เก็บปืนมาก่อนปั๊บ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 ปึ้ง นั่นเรียบร้อยเพื่อนกู
Set a drop point for your team, soldier.
เรียบร้อย ไปแล้ว ฮึบไปบ้านเร็ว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  เร็ว
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
เรียบร้อยอยู่ในกูแรงแล้ว ผมเชื่อว่าผมก็จะตามไปในอีกไม่ช้านะฮะ อะไรบาป
Teammate has been cleared for redeployment.
อืม เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเราแม่งโหดว่ะ ได้ respawn ใหม่ว่ะ อันนี้ดีกว่า เพื่อนเราเข้ามาแล้วนะ ขึ้นบนเลย ขึ้นบนเลย เกาะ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  เอาไอ้เหี้ยเก็บของกูไปหมดเลย ไม่มี วิสกาไม่เอาห่วย เสียงอยู่บน โอเค เอาหน้ากากโหแม่งแย่งของกูไปหมดเลยไอ้เพื่อนเวน เอา โอ้ โง่หรืออืมสุดยอดเพื่อนกู
I'll stop the bleeding.
อยู่โคตรแม่ง stupid เลยว่ะ โง่ชิบหายก็โดดลงมาตาย ก็โดดลงมาดาวเนี่ย โง่ แล้วเสือกพากูลงมาที่แบบ คนเยอะๆด้วยนะ สุดยอดไปเลยเพื่อนฉัน มีคนกระโดดร่มลงมาใหม่นะฮะ ตรงนี้มี มีขึ้นสิครับพี่ มี อยู่ไหน นั่นอยู่ข้างบน <laughs> ขึ้นไม่ได้วะทำไมดีวะ อยู่ข้างล่างเหรอ ข้างล่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้ปืนที่มันมีแบบ ตัวเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ขึ้นก่อน โอ้ถ้าได้สไนสักมาสักละสักกระบอกหนึ่งนะมึงเอ้ย Hello Can you hear me Can you hear me Hello Hello ได้ยินกูไหมเนี่ย ขึ้นนี่เดี๋ยว รีบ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 ขึ้นรีบขึ้นเร็ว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  Hello Hello Can you hear me ไม่ได้ยินกูใช่ไหม ว้าว อันนี้ดีกว่าวะ ไม่น่าได้เว้ย เรามี เจ็ดพันห้าร้อยเลยนะฮะ ลงไปเลย ขอบคุณนะ
Gas is moving.
เอ้ย เชี่ยนึกว่าจะตกมาตายแล้วกู ต้องบูแล้วจังหวะเนี้ย go go ที่เอ้ยไม่ใช่ teacher teacher พ่อ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่แถวนี้ มีคนกระโดดลงลงมา mark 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 ให้เพื่อนก่อน mark สิครับ
Going in.
เฮ้ย
I'm hit! Throwing smoke!
เข้าล่างดีกว่า เมื่อกี้มันยิงมาจากไหนวะ
Okay, we're inside. Scan for movement.
น่าจะอยู่ข้างบน ไม่ก็ลงมาแล้วนะฮะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ คือรอบ drop loadout มาเหรอ อ๋อ Come here, come here, come here, come here.
Got a loadout drop inbound.
Carefully. Ah.
Claymore set.
Oh.
Contact.
What? Uh. Where? Where, where? Hey. จะรอดไหมเนี่ย
I see movement.
ข้างบนเหรอ Hey, where where you come from? Can you speak?
Friendly loadout drop on the way.
เอาเพื่อนกูไปแล้ว ไม่รอกูเลย
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Care package spotted.
กำลังไปครับใจเย็นครับ มันต้องมีคนเรียก airdrop โอ้ fuck ไม่ทันดูว่ะคุณผู้ชม ไม่ทันดู ไม่เป็นไรฮะเรามาแก้ตัวนี้
The Gulag. Survive and you can redeploy.
Can you hear me my friend?
Sit tight, mate. You'll be out there soon enough.
มันไม่ได้ยินไม่ได้ยินกูจริงดิ กูก็เปิดไมโครโฟนนะ Hey can you hear me Hello อ้าว มันออกไปแล้ว <laughs> มึงคิดว่าเราไม่รอดแน่ๆเลย มึงดูถูกกูกันไปแล้วเพื่อน เพื่อนเอ๋ยดูถูกกูกันไปแล้ว รออีกหนึ่งนาทีแล้วกูจะได้ออกไปแน่ๆยังไม่มีใครตายนะฮะ เอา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 ที่ห้องอ๋อประตู
Listen up, soldier.
มา
Win here and you return to the front line.
โห shotgun ด้วยผมว่าผมไม่ รอดว่ะผมไม่เก่ง shotgun ว่ะ
But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective.
โอ๊ยมันเห็นกูได้ยังไงวะ
Got roughed up in there. We're bringing you home. They hit us hard that time, but we'll set.
อ๋อเนี่ย จบเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตาต่อไปค่อยค่อยว่ากัน